สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง ตอนที่สามสิบหกอีกไม่กี่นาทีเขาจะออกมาพบข้าด้วยตัวเอง เจียงเฉินเดินตามเสียงและมองไปจากนั้นเขาเห็นเด็กชายอายุสิบหกหรือสิบปีกำลังจ้องมาที่พวกเขาอย่างไม่ต้อนรับ ชายหนุ่มตนนี้สวมชุดนักเล่นแร่แปรธาตุและดูหล่อเหลาเป็นอย่างมาก บนหน้าอกของเขามีป้ายนักเล่นแร่แปรธาตุฝังด้วยดาวสองดวงที่เด่นชัด ตอนอายุสิบห้าหรือหกขวบเขาได้กลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสองแล้ว ผู้ชายคนนี้ยังเป็นอัจฉริยะด้านการเล่นแร่แปรธาตุที่หาได้ยากอีกด้วย พี่ชายคนนี้ข้าเจียงเฉินมาที่จวนชิงซวนเพื่อขอเข้าพบอาจารย์หยานชิงซวนเป็นพิเศษและข้าก็หวังว่าท่านจะฝากข้อความของข้าไปให้ท่านอาจารย์ เจียงเฉินทักทายเด็กหนุ่มและพูดอย่างสุภาพ เด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้คือเจียงเฉินที่พี่สาวซูเล่าให้อาจารย์ฟังเองหรอกหรือ เมื่อได้ยินการแนะนำตัวของจางเฉินแสงที่คมชัดก็ส่องประกายในดวงตาของเขา เมื่อสองวันก่อนหลังจากที่ซูหลิงเซียงกลับมาที่จวนชิงซวนเธอพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะแนะนำคนที่ชื่อเจียงเฉิน ให้กับอาจารย์หยานชิงซวน ด้วยเหตุนี้เขาจึงนำจำชื่อนี้ไว้ในใจ แต่เขานั้นไม่คิดเลยว่าชายที่ชื่อเจียงเฉินนั้นจะเป็นคนมาหาที่หน้าประตูด้วยตัวเอง ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะทนรอไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวที่จะเป็นศิษย์ของอาจารย์ ตัวเขาไปจี้ซวนนั้นมีความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุตั้งแต่ยังเด็ก เขาได้กลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสองตั้งแต่อายุสิบหกปีต้นๆ ในคฤหาสน์หลิงหยุนแห่งนี้ไปจี้ซวนคิดว่าไม่มีใครสามารถเทียบกับเขาได้ในด้านของการเล่นแร่แปรธาตุ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นเพียงศิษย์ในนามของหยานชิงซวนเท่านั้น แต่เด็กที่อยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้กลับเป็นเพียงนักเรียนระดับทองแดงเท่านั้น เหตุใดเจ้าจึงเสนอชื่อเขาให้เป็นศิษย์ส่วนตัวของหยานชิงซวนกัน ไอ้หนู เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกันถึงได้มาขอพบอาจารย์ของข้า ไปจี้ซวนพ่นลมหายใจออกมาอย่างเย็นชาและพูดกับเจียงเฉินจังจงเพื่อไล่เขาออกไป อาจารย์กำลังศึกษายากับพี่สาวซูอยู่ ดังนั้นคงไม่มีเวลามาพบเจ้าหรอก ฉะนั้นออกไปซะ เจ้ายังไม่ไปรายงานด้วยซ้ำแล้วเจ้ารู้ได้ไงว่าอาจารย์หยานไม่อยากพบข้า เจียงเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดอย่างไม่สบายใจ คือตัวตนของท่านอาจารย์นั้นเป็นเช่นไรคนทั่วไปใช่ว่าจะอยากพบก็ได้พบท่านซะหน่อย ไปจี้ซวนเยาะเย้ยและกล่าวว่าถ้าเจ้าต้องการพบอาจารย์เจ้าก็ต้องแสดงความสามารถให้ข้าเห็นว่าเจ้ามีคุณสมบัติพอจะพบอาจารย์ของข้าหรือไม่ โอ้ เจียงเฉินยิ้มจางๆถ้าอย่างนั้นเจ้าก็บอกมาเลยดีกว่าว่าข้าต้องทำยังไงถึงจะมีคุณสมบัติพอได้พบกับอาจารย์หยาน ทันทีที่ฝ่ามือของไปจี้ซวนขยับเม็ดยาก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เม็ดยานี้เป็นเม็ดยาโบราณที่ไม่สมบูรณ์ถ้าเจ้าทำให้มันสมบูรณ์ได้ข้าจะให้โอกาสเจ้าพบกับท่านอาจารย์ ไปจี้ซวนตะคอกไปที่เจียงเฉินและแอบเยาะเย้ยในใจ ยาเม็ดนี้เป็นยาที่อาจารย์หยานชิงซวนและซูหลิงเซียงพยายามหลอมขึ้นมา แม้แต่อาจารย์หยานชิงซวนยังไม่ประสบความสำเร็จในการหลอมมัน ฉะนั้นมีหรือที่เด็กคนนี้จะทำให้มันสมบูรณ์ได้ เจียงเฉินคว้าเม็ดยามาและดวงตาของเขาก็จ้องไปที่เม็ดยาทันที ติง ท่านสังเกตยาฟื้นชีวิตระดับสี่ไม่สมบูรณ์ ทำให้เกิดความเข้าใจร้อยเท่า ติ้งคุณประสบความสำเร็จและเข้าใจยาฟื้นชีวิตระดับสี่อย่างสมบูรณ์แล้ว ระบบการฝึกฝนร้อยเท่ายังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม เพียงเขาเหลือบมองไปยังเม็ดยาที่ไม่สมบูรณ์เท่านั้นระบบก็กระตุ้นความเข้าใจร้อยเท่ากับเขาโดยตรงและส่งข้อมูลที่สมบูรณ์เข้ามาในใจเขาโดยอัตโนมัติแล้ว ยาเม็ดนี้เป็นยังไงบ้างเจ้าพอจะปรุงได้ไหม ปรุงได้หรือยัง เมื่อเห็นว่าเจียงเฉินมองไปที่เม็ดยาโดยไม่พูดเป็นเวลานานไปจี้ส่วนก็อดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยด้วยความรังเกียจ ต่อให้ข้าหลอมมันได้อย่างสมบูรณ์จริงแต่เจ้าแน่ใจใช่ไหมว่าตัวรู้จักเม็ดยาฟื้นชีวิตดี มุมปากของจียองเฉินยกขึ้นเล็กน้อยยิ่งไปกว่านั้น การที่ข้ามาขอพบอาจารย์หยานนั้นข้าก็ไม่จำเป็นต้องขอโอกาสจากเจ้าเลยแม้แต่น้อยถ้าข้าต้องการจริงๆล่ะก็เพียงใช้เวลาไม่ถึงนาทีเท่านั้น ข้ากล้าพูดเลยว่าเขาจะต้องออกมาพบข้าด้วยตัวเองแน่ สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง ตอนที่สามสิบเจ็ดหวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจที่หลังแล้วกัน ข้าคิดว่าเจ้ามาที่จวนชิงส่วนก็เพื่อสร้างปัญหาสินะ เมื่อได้ยินคำพูดของเจียงเฉินดวงตาของไปจี้ส่วนก็หลุบลงและเขาก็พูดอย่างจริงจังถ้าเจ้ายังไม่ไสหัวไปข้าจะจัดการเจ้าสจวนชิงส่วนแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าจะมาทำหยาบคายได้ หยานชิงส่วนอาจารย์ของเขาคือใคร เขาคือนักหลอมยาผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรเซี่ยซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านการเล่นแร่แปรธาตุอันดับหกที่มีชื่อเสียง ด้วยตัวตนเช่นนี้ต่อให้เป็นราชาของอาณาจักรเซี่ยก็ยังต้องสุภาพหากจะเข้าพบหยานชิงส่วน แต่เจ้ากลับมาพูดอย่างหยาบคายที่นี่น่ะหรือ เจ้าแน่ใจหรือว่าจะทำให้ข้าไสหัวไปได้ เจียงเฉินยิ้มอย่างแผ่วเบาข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจที่หลังนะ ฮ่าฮ่าลำพังด้วยเจ้าน่ะหรือ ไปซีซวนเย้ยหยันอย่างดูถูก ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาเป็นศิษย์ในนามของหยานชิงซวนเลย เขานั้นเป็นถึงลูกชายของไปจินเชิงเทียนเจ้าเมืองหลิงหยุนจะมีใครหรือที่กล้าทำเขาเสียใจ เจียงเฉินไม่สนใจไปจี้ซวนอีกต่อไปแลหันไปมองเหมิงชิงซูข้างๆเขาช่วยข้าตะโกนคำว่า ผลวิญญาณน้ำแข็งเขียวคือข้อผิดพลาดเข้าไปข้างในสามครั้งที อะไรนะ ผู้ชายคนนี้ต้องการทำอะไร เหมิงชิงซูตกตะลึงครู่หนึ่งแต่เธอยังคงตะโกนไปที่ลานบ้านสามครั้งตามคำสั่งของเจียงเฉิน ผลวิญญาณน้ำแข็งเขียวคือข้อผิดพลาด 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 ใบหน้าของไปจี้ส่วนซีดลงและในขณะที่เขากำลังจะระเบิดอารมณ์ใส่เจียงเฉินจู่ๆก็มีเสียงระเบิดสองครั้งดังขึ้นมาจากข้างใน ไปจี้ซวนตกตะลึงในทันที ในฐานะนักเล่นแร่แปรธาตุเขารู้ดีว่านี่เป็นเสียงระเบิดของเตาหลอมที่เกิดจากความล้มเหลว ก่อนที่ไปจี้ซวนจะฟื้นคืนสติกลับมาชายชราที่มีผมสีขาวและร่างที่เขินอายเล็กน้อยก็วิ่งออกมาจากข้างใน ชายชราคนนี้คือหยานชิงซวนซึ่งเป็นเจ้าของจวนชิงซวนแห่งนี้ แม่หนูชิงซูเป็นเจ้าเองหรอกหรือ เจ้าใช่ไหมที่บอกว่าผลวิญญาณน้ำแข็งเขียวคือข้อผิดพลาด หยานชิงซวนก็มองไปมาเหมิงชิงซูที่อยู่ลานบ้านและความตกตะลึงก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอทันที อาจารย์หยานข้าเป็นคนบอกให้นางตะโกนเอง เจียงเฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าข้ามีบางเรื่องที่ต้องขอเข้าพบอาจารย์หยานให้ได้อยู่ ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาและข้าก็หวังว่าท่านจะไม่นำมันมาใส่ใจ ทำไมผลวิญญาณน้ำแข็งเขียวถึงเป็นข้อผิดพลาดงั้นหรือ หยานชิงซวนมองไปที่เจียงเฉินทันทีด้วยสายตาที่ตกตะลึงอย่างมากและเขาก็ถามเจียงเฉินอย่างตื่นเต้น เมื่อเห็นฉากนี้เหมิงชิงซูก็ตกตะลึง ไปจี้ซวนที่อยู่ด้านข้างกลายเป็นหินอย่างสมบูรณ์ หยานชิงซวนปรมาจารย์นักปรุงยาระดับหกผู้ยิ่งใหญ่หันไปหาเจียงเฉินเพื่อขอคำแนะนำราวกับเป็นนักเรียนหันไปหาเจียงเฉินเพื่อขอคำแนะนำเหมือนนักเรียน นี่ นี่มันน่าตกใจเกินไปเหลือเชื่อเกินไปแล้ว ถ้าท่านเติมน้ำนมจิตวิญญาณดินลงในสูตรเม็ดยาอายุวัฒนะก็ไม่แปลกที่ย่านพาจะถูกเผาและที่สำคัญก็คือผลวิญญาณน้ำแข็งเขียวนั้นเย็นเกินไป เจียงเฉินยิ้มและกล่าวว่าหากอาจารย์หยานต้องการหลอมเม็ดยาฟื้นชีวิตหลักก็ท่านต้องใช้เถาวัลย์เขียวขจีแทนที่ผลวิญญาณน้ำแข็งเขียว ผลของเถาวัลย์เขียวขจีกับผลวิญญาณน้ำแข็งเขียวนั้นเหมือนกัน แต่เถาวัลย์เขียวขจีนั้นจะทำให้สรรพคุณทางยาอยู่ครบถ้วนและมันจะไม่ไปหักล้างกับวัสดุไอไทยที่ใช้หลอมเม็ดยาฟื้นชีวิต วิเศษมากวิเศษมากทำไมข้าถึงคิดเรื่องนี้ไม่ออกกันนะ หยานชิงซวนพึมพำกับตัวเองไปมาซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขากำลังขบคิดบางอย่างในหัวอยู่ และจากนั้นไม่นานเขาก็มองไปที่เจียงเฉินด้วยดวงตาของเขาที่เต็มไปด้วยความลุกโชนสหายตัวน้อย เจ้าอยากเข้าไปข้างในหน่อยไหม แน่นอนข้ามาที่นี่ก็เพื่อมาพบกับท่านอาจารย์หยานอยู่แล้ว หลังจากที่เจียงเฉินพูดเสร็จเขาก็เหลือบมองไปที่ไปจี้ซวนแต่ว่าศิษย์ของท่าน ท่านต้องให้เขาออกไปจากที่นี่ซะ อะไรนะ การแสดงออกของหยานชิงซวนเปลี่ยนไปและเขาก็จ้องมองไปที่ไปจี้ซวนอย่างดุร้ายทันที พัฟ ขาของไปจี้ซวนก็อ่อนลงทันทีและร่างกายของเขาก็โรยราลงกับพื้นโดยตรงพร้อมกับใบหน้าของเขาที่เริ่มซีดขึ้นเรื่อยๆสวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง ตอนที่สามสิบแปดแม้แต่ปรมาจารย์ระดับหกก็ยังตกตะลึง หยานชิงซวนโกรธเป็นอย่างมาก นักเล่นแร่แปรธาตุนั้นมีอยู่ด้วยกันเก้า ระดับ ระดับ หนึ่งถึงสาม คือนักเล่นแร่แปรธาตุสามัญระดับ สามถึงหก คือนักเล่นแร่แปรธาตุ ส่วนระดับเจ็ดขึ้นไปนั้นคือนักแปรธาตุระดับสูง ในฐานะยอดฝีมือด้านการเล่นแร่แปรธาตุระดับที่หกความปรารถนาตลอดทั้งชีวิตของหยานชิงซวนก็คือการสามารถก้าวข้ามเส้นทางของนักเล่นแร่แปรธาตุไปเพื่อเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสูงที่เหนือกว่าระดับเจ็ด อย่างไรก็ตามเขานั้นอยู่จุดสูงสุดของการหลอมยาในอาณาจักรเซี่ยอันยิ่งใหญ่แล้ว ในอาณาจักรต้าเซี่ยแห่งนี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถคุยกับเขาเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุได้ และสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หยานชิงซวนติดอยู่ที่นักเล่นแร่แปรธาตุระดับหกเท่านั้นเขาติดอยู่ระดับนี้มานานแล้วก็ยังทะลวงผ่านไปไม่ได้ ในที่สุดเขาก็ได้พบกับใครบางคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจในการเล่นแร่แปรธาตุให้กับเขาได้แต่ไปจี้ซวนกลับขับไล่เขาไปอย่างนั้นน่ะหรือ นี่จะไม่ให้หยานชิงซวนโกรธได้ยังไง ไปจี้ซวนเจ้าข่างโอหังนัก เจ้ากล้ามาจากไหนกันถึงได้ขับไล่แขกผู้มีเกียรติของข้าออกไปจากจวนชิงซวนแห่งนี้ ดูเหมือนว่าจวนชิงซวนของข้าคงไม่อาจทนรับความโอหังของเจ้าไว้ได้แล้ว จงออกไปจากที่นี่ซะ ใบหน้าของไปจี้ซวนก็เปลี่ยนเป็นสีเทาในทันทีการแสดงออกราวกับสูญสิ้นราวกับว่าเขาได้สูญเสียวิญญาณทั้งหมดไปแล้ว เจียงเฉิน เจ้ามาทำอะไรที่นี่หรือ ในขณะนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงตกใจดังขึ้นที่ลานบ้าน เจียงเฉินก็เหลือบไปมองและก็พบกับซูหลิงเซียงที่เดินออกมาจากบ้าน เจียงเฉิน หยานชิงซวนก็ตกตะลึงเมื่อได้ยินชื่อ เขามองไปที่ซูหลิงเซียงด้วยท่าทางประหลาดใจสาวน้อยหลิงเซียงสหายตัวน้อยของเขาคนนี้ไม่ใช่อัจฉริยะในการเล่นแร่แปรธาตุที่เจ้าพบเจอในชั้นเรียนระดับทองแดงหรอกหรือ ถูกต้องแล้วอาจารย์ เขาคือเจียงเฉินผู้เป็นอัจฉริยะที่มีความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุมากที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอมาในชีวิต ซูหลิงเซียงพูดอย่างรวดเร็วด้วยคุณสมบัติของเขา เขาสามารถเป็นศิษย์ส่วนตัวของท่านได้และยังสามารถสืบทอดสิ่งที่ท่านเรียนรู้มาตลอดทั้งชีวิตได้อีกด้วย สาวน้อยหลิงเซียงเจ้าอย่าทำให้ข้าอับอายเลย ข้าไม่มีคุณสมบัติพอจะเป็นอาจารย์ของสหายคนนี้หรอก หยานชิงซวนหัวเราะอย่างโง่เขลาเจ้าก็ได้ยินนี่ว่าสหายน้อยเจียงเฉียนคนนี้เป็นคนเตือนเราว่าการใช้ผลจิตวิญญาณน้ำแข็งเขียวนั้นเป็นสิ่งที่ผิด อะไรนะ ดวงตาที่สวยงามของซูหลิงเซียงก็แสดงออกว่าเหลือเชื่อ นางมองไปที่เจียงเฉินด้วยความตกตะลึงเจียงเฉิน เจ้ารู้ได้ยังไงว่าผลจิตวิญญาณน้ำแข็งเขียวนั้นคือข้อผิดพลาด เจ้ามีเม็ดยาฟื้นชีวิตที่สมบูรณ์แล้วงั้นหรือ ยาฟื้นชีวิตเป็นยาฉีตันโบราณที่สามารถเพิ่มอายุขัยได้มันหายสาบสูญไปนานแล้ว ดังนั้นข้าจะมีเม็ดยาฟื้นชีวิตที่สมบูรณ์ได้ยังไงกัน เจียงเฉินส่ายหัวและหัวเราะ จากนั้นเขาก็เอายาฟื้นชีวิตไม่สมบูรณ์ให้ซูหลิงเซียงดู ตอนที่ข้ามาถึงพี่ชายไปก็ได้ทดสอบว่าข้านั้นมีคุณสมบัติพอจะพบอาจารย์ของเขาหรือไม่ ดังนั้นเขาจึงให้เม็ดยาฟื้นชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แก่ข้ามาและบอกให้ข้าทำมันให้สมบูรณ์ และหลังจากที่ข้าสังเกตดูมันสักครู่ข้าก็รู้ได้ว่าต้องทำยังไงกับมัน เมื่อได้ยินคำพูดของเจียงเฉิน แค่สังเกตดูคืออะไร เจ้าไม่เห็นหรือว่าข้ากับอาจารย์นั้นได้ค้นคว้าสูตรของยานี้กันมาหลายวันแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถหลอมเม็ดยาฟื้นชีวิตที่สมบูรณ์ขึ้นมาได้เลย แต่เจ้าที่เพิ่งได้เม็ดยาไม่สมบูรณ์ไปกลับรู้วิธีได้หลังจากมองมันครั้งเดียวเนี่ยนะ แม้แต่ซูหลิงเซียงที่รู้อยู่ว่าเจียงเฉินน่ากลัวเพียงใดก็ยังตกตะลึงเธอไม่คิดเลยว่าเจียงเฉินจะมีความสามารถที่น่าสะพรึงกว่าที่เธอคิดไว้มาก เด็กคนนี้น่าเหลือเชื่อเกินไปแล้ว สหายน้อยเจียงเฉินงั้นก็แปลว่าตอนนี้เจ้ารู้สูตรยาฟื้นฟูชีวิตที่สมบูรณ์แล้วใช่หรือไม่ ตอนนี้แม้แต่หยานชิงซวนปรมาจารย์ด้านการเล่นแร่แปรธาตุระดับหกก็ยังอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เจียงเฉินเพียงพยักหน้าก็เกือบใช่ หยานชิงซวนถอนหายใจออกมา การเล่นแร่แปรธาตุนั้นสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสูตรในการเล่นแร่แปรธาตุนั้นมีอยู่เท่าไหร่และก็ยังมีอีกหลายสูตรมากที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ทว่าเด็กที่อยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้กลับสามารถบอกสูตรยาที่สมบูรณ์แบบได้ด้วยการมองดูเท่านั้น นี่ช่างเป็นตัวตนที่อยู่ค้ำฟ้าอย่างแท้จริง สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง ตอนที่สามสิบเก้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตระกูลเจียง อาจารย์หยานข้ามาที่จวนชิงซวนในครั้งนี้ก็เพื่อมาหาท่าน จริงๆข้าต้องการของบางอย่างที่ท่านมี เจียงเฉินเพิกเฉยต่อความตกใจของหยานชิงซวนและอธิบายความตั้งใจของเขาโดยตรง อาจารย์อะไรไหนอาจารย์เจ้าข้าก็แค่แก่กว่าเท่านั้นหลังจากนี้เรียกข้าพี่ก็พอ หยานชิงซวนโบกมือแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าน้องชายถ้าเจ้าต้องการก็พูดมาเถอะ ชายหนุ่มตรงหน้าเขานั้นเป็นตัวตนที่หาได้ยากเป็นอย่างมากเขาราวกับเป็นปาฏิหาริย์ในรอบหลายพันปีด้วยซ้ำในหัวใจของหยานชิงซวนเขาได้วางเจียงเฉินไว้ในตำแหน่งที่เท่าเทียมกันหรือสูงกว่าไปแล้ว เขายังรู้สึกอีกด้วยว่าการที่เขาจะสามารถก้าวผ่านนักเล่นแร่แปรธาตุระดับหกทะลวงเข้าสู่ระดับเจ็ดได้หรือไม่นั้นล้วนแต่ขึ้นอยู่กับชายหนุ่มคนนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณพี่หยาน เจียงเฉินยิ้มและพูดต่อข้าได้ยินว่าพี่หยานเคยเรียกยอดฝีมือมารวมกันและฆ่านกฟีนิกซ์ชื่อหยานได้ใช่หรือไม่สิ่งที่ข้าต้องการก็คือเลือดของสัตว์อสูรตนนั้นนั่นแหละ เจ้าจะเอาเลือดของนกฟีนิกซ์ชื่อหยานไปทำอะไรงั้นหรือ หยานชิงซวนมองไปที่เจียงเฉินด้วยความประหลาดใจ แก่นแท้และโลหิตของนกฟีนิกซ์ชื่อหยวนนั้นเป็นวัสดุที่จำเป็นสำหรับการกลั่นเม็ดยาระดับห้าและเม็ดยาที่มีระดับสูงกว่านั้น หรือว่าเจ้าหนุ่มนี้จะสามารถกลั่นเม็ดยาระดับห้าได้แล้วงั้นหรือ พี่หยานพอดีสาวใช้ของข้ามีปัญหาทางด้านร่างกายบางอย่างอยู่และข้าก็ต้องการเลือดของนกฟีนิกซ์ชื่อหยวนเพื่อหลอมยาชนิดหนึ่ง เจียงเฉินชี้นิ้วไปที่เหมิงชิงซูที่ไม่ได้พูดอะไรอยู่ข้างๆเขาและเขาก็พูดด้วยรอยยิ้ม อะไรนะ ผู้ชายคนนี้บอกว่าเหมิงชิงซูเป็นสาวใช้ของเขางั้นหรือ หยานชิงซวนและซูหลิงเซียงต่างก็ตกใจกับคำพูดของเจียงเฉินอีกครั้ง พวกเขาเหลือบมองไปที่เหมิงชิงซูผู้ซึ่งยอมรับทุกอย่างอย่างสมบูรณ์โดยไม่พูดอะไรสักคำ สำหรับตัวตนของเหมิงชิงซูนั้นหยานชิงซวนและซูหลิงเซียงต่างก็รู้จักเป็นอย่างดี การที่สามารถทำให้เหมิงชิงซูหญิงสาวที่ทะนงตนแม้แต่สวรรค์ยังต้องโกรธมาเป็นสาวใช้ของตนได้นั้น ผู้ชายคนนี้ช่างเป็นคนที่น่ากลัวยิ่งนักน่ากลัวเกินกว่าที่จะอธิบายได้ด้วยสามัญสำนึกที่มีเลยทีเดียว น้องเจียงเฉินฟังจากที่เจ้าพูดเจ้าหมายความว่าเจ้าสามารถรักษาสาวน้อยชิงซูได้งั้นหรือ หยานชิงซวนก็ฟื้นสติกลับมาและในไม่ช้าเขาก็นึกถึงคำพูดอีกคำของอีกฝ่ายที่ทำให้เขาตกใจ ปัญหาเกี่ยวกับร่างกายของเหมิงชิงซูนั้นแม้แต่เขาที่เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับหกก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่เจียงเฉินกลับพยักหน้าและกล่าวว่าเธอนั้นมีร่างกายไท่หยิน มีเพียงเม็ดยาส่วนหยางโบราณเท่านั้นที่สามารถรักษาอาการของนางได้และเพื่อหลอมเม็ดยาส่วนหยางโบราณขึ้นมาณนะค่าก็จำเป็นต้องใช้เลือดของสัตว์อสูรธาตุไฟระดับหกขึ้นไป ร่างกายไท่หยินยาส่วนหยางโบราณ หยานชิงซวนก็ยิ้มอย่างขมขื่น เขาคิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้รอบรู้แล้วเสียอีกแต่ทว่าเขากลับไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาก่อนเลยแม้แต่น้อย ในฐานะนักเล่นแร่แปรธาตุระดับหกหยานชิงซวนไม่รู้ว่ามันเป็นเวลานานแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ได้ตกใจเพราะผู้คนเช่นนี้ เขายังสงสัยอยู่เลยว่าคนตรงหน้าเขาตอนนี้เกิดมาเพื่อเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเลยหรือเปล่า ความสำเร็จของชายผู้คนนี้ในเส้นทางการเล่นแร่แปรธาตุนั้นเป็นคนเดียวที่เขาเคยเห็นมาตลอดช่วงเวลาทั้งชีวิตต่อของเขา หลังจากพูดคุยกับหยานชิงซวนเกี่ยวเกี่ยวกับประสบการณ์การเล่นแร่แปรธาตุเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงเจียงเฉินก็ได้รับแก่นแท้ของนกไฟฟีนิกซ์แดงเพลิงมาและยังได้เลือดของมันมาด้วยหลังจากรับของมาจากหยานชิงซวนเขาก็จากจวนชิงซวนไปทันทีพร้อมกับเหมิงชิงซู เมื่อกลับมาถึงบ้านของเขาเจียงเฉินก็เห็นถังเฉิงรอเขาอยู่ที่หน้าประตูลาน พี่เจียงเฉินในที่สุดท่านก็กลับมา เมื่อเห็นเจียงเฉินถังเฉิงก็อดไม่ได้ที่จะวิ่งเข้ามาหาเจียงเฉินทันที เกิดอะไรขึ้นหรือ เจียงเฉินถามด้วยความประหลาดใจหรือศาลาเปาตั้นเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น เมื่อเช้านี้ มีชายคนหนึ่งชื่อเจียงขุยมาที่ศาลาเปาตั้นของเราเพื่อตามหาท่านดูเหมือนเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างมากตอนที่มาถึง จากนั้นถังเซิงก็ต่อกล่าวอย่างเคร่งขรึมถ้าข้าเดาไม่ผิดนะข้าเกรงว่าคงจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับตระกูลเจียงของท่านแน่เลย เกิดอะไรขึ้นกับลุงขุยกัน ใบหน้าของเจียงเฉินก็เปลี่ยนไปจนดูน่ากลัวทันที สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง ตอนที่สี่สิบมันหาเรื่องตาย เจียงขุยนั้นเป็นคนสนิทของพ่อเขา เจียงวูหยา เจียงขุยรับผิดชอบธุรกิจส่วนใหญ่ของตระกูลเจียงแทนพ่อเขามาโดยตลอดและตำแหน่งของเขาในตระกูลเจียงก็สูงเป็นอย่างมาก ตอนนี้เจียงขุยกลับมาอยู่ที่เมืองหลิงหยุนแห่งนี้พร้อมกับอาการบาดเจ็บสาหัสนี่ก็เพียงพอที่จะบอกได้แล้วว่าเกิดเรื่องลำบากขึ้นกับตระกูลเจียง เจียงเฉินไม่ลังเลและรีบไปที่ศาลาเปาตั้นทันที ครึ่งชั่วโมงต่อมาเจียงเฉินมาที่ห้องพักบนชั้นสามของศาลาเปาตั้น ในห้องนั้นมีชายวัยกลางคนร่างใหญ่กำลังนั่งสมาธิอยู่ด้วยใบหน้าซีเซียวดูเหมือนเขากำลังรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองอยู่ เมื่อเจียงเฉินเข้ามาชายร่างกำยำก็ลืมตาขึ้นเพื่อตอบสนอง เจียงขุยคารวะอาจารย์เฉินแล้ว เมื่อมองไปที่เจียงเฉินที่เข้ามาในห้องชายร่างกำยำก็ลุกขึ้นยืนและคำนับเจียงเฉินอย่างช่วยไม่ได้ ลุงขุยท่านกับข้าไม่ใช่คนนอกต่อกัน ดังนั้นไม่ต้องสุภาพ เจียงเฉินโบกมือของเขาและมองไปที่เจียงขุยทันทีด้วยท่าทางที่งงงวยทำไมท่านถึงได้รับบาดเจ็บเช่นนี้กัน ท่านเป็นอะไรหรือไม่ ต้องขอบคุณยารักษาของศาลาเปาตั้นที่นายน้อยถังมอบให้ข้า ดังนั้นอาการบาดเจ็บจึงไม่ได้สาหัสอีกต่อไปแล้ว ขณะที่เจียงขุยพูดเขาก็มองไปที่ถังเฉิงด้วยความรู้สึกขอบคุณ ถังเฉิงยิ้มและกล่าวว่าไม่ต้องเกรงใจท่านลุงขุย พี่ชายเจียงเฉินเป็นหัวหน้านักเล่นแร่แปรธาตุของศาลาเปาตั้นเรา จึงเป็นธรรมดาที่ศาลาเปาไตของเรานั้นจะไม่นิ่งเฉยต่อธุระของพี่เฉิน ลุงขุยเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลเจียงนั้นหรือ เจียงเฉินถามออกไปตรงๆทันทีโดยไม่อ้อมค้อม เป็นฝีมือของเจียงเฉียนเหอ เจียงขุยยิ้มอย่างขมขื่นอันที่จริงทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจียงเฉียนเหอรู้สึกว่าอาจารย์เฉินนั้นเป็นภัยคุกคามต่อเขา เพราะเจียงเฉินที่เป็นขยะของตระกูลจู่ๆก็ได้ทะยานขึ้นฟ้าแบบก้าวกระโดดมันจึงทำให้เจียงเฉียนเหอจึงรู้สึกอิจฉาเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ได้เห็นเจียงเฉินในเมืองหลิงหยุนเมื่อวานนี้ความกลัวที่ก่อขึ้นในใจของเขาก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้น ดังนั้นหลังจากที่เจียงเฉียนเหอได้กลับไปถึงบ้านตระกูลเจียงเขาก็ตัดสินใจที่จะขจัดปัญหาอย่างรวดเร็วเขากำจัดคนที่ไม่เห็นด้วยและเข้าควบคุมบ้านตระกูลเจียงทันที ในฐานะคนสนิทของเจียงวูหยาเจียงขุยจึงมีอำนาจอย่างมากในตระกูลเจียงดังนั้นเขาจึงตกเป็นเป้าหมายแรกที่เจียงเฉียนเหอต้องกำจัดให้สิ้นซาก โชคดีที่เจียงขุยรู้ตัวก่อนและหลบหนีออกมาได้ทันจนมาถึงที่ศาลาเปาตั้นแห่งนี้และบอกสิ่งที่เกิดขึ้นให้เจยงเฉินฟัง เจียงเฉียนเหอมันรนหาที่ตาย เมื่อได้ยินว่าเจียงเฉียนเหอต้องการควบคุมตระกูลเจียงและยกตัวเองเป็นหัวหน้าตระกูลดวงตาของเจียงเฉินก็กลายเป็นเย็นเยือกทันที อาจารย์เฉินเจียงเฉียนเหอตอนนี้แข็งแกร่งมากไม่มีใครสามารถหยุดเขาจากการเป็นหัวหน้าตระกูลเจียงได้เลย ถ้าข้าเดาไม่ผิด เจียงเฉียนเหอเองก็คงวางแผนให้เจ้ารู้ในไม่ช้าอยู่แล้วหลังจากที่เขาเป็นหัวหน้าตระกูล และจากนั้นเขาก็จะหลอกเจ้าให้กลับไปที่บ้านตระกูลเจียงเพื่อวางกับดักจับเจ้า ข้ามาหาเจ้าครั้งนี้ก็เพื่อหวังว่าเจ้าจะไม่หุนหันพลันแล่น เมื่อเห็นท่าทางโกรธของเจียงเฉินเจียงขุยก็อดไม่ได้ที่จะพูดเตือน ท่านลุงขุยไม่ต้องกังวลไปข้ารู้ดีว่าควรทำอะไร แสงเย็นว่าประกายขึ้นในดวงตาของเจียงเฉิน ด้วยการที่ทุกคนจะเป็นสายเลือดโดยตรงของตระกูลเจียงเหมือนกันหากเจียงเฉียนเหอได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้นำของตระกูลเจียงอย่างตรงไปตรงมาเจียงเฉินก็คงไม่ว่าอะไร แต่นี่เจียงเฉียนเหอกลับมีความทะเยอทะยานมากเกินไปจนกำจัดคนในตระกูลที่ไม่เห็นด้วยทิ้งเพื่อยึดตำแหน่งหัวหน้าตระกูลเจียง ในเมื่อชายชราคนนี้กล้าที่จะฆ่าคนอื่นเช่นนั้นก็ได้อย่าได้มาโทษหากเขาจะทำบ้าง ทั้งเซิงเตรียมห้องโอสถและวัตถุดิบยาจำนวนมากสำหรับยาระดับสองและสามข้าจะทำการหลอมยา เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าตั้งแต่วันนี้ไปเขาจะกลั่นยาอย่างบ้าคลั่งอยู่ในซาลาเปาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากนั้นเมื่อเขาได้ข่าวการขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลเจียงของเจียงเฉียนเหอเขาก็จะมุ่งหน้ากลับไปที่ตระกูลทันที และเมื่อถึงตอนนั้นเขาจะแสดงให้เจียงเฉียนเหอรู้เองว่าตำแหน่งหัวหน้าตระกูลเจียงของพ่อเขานั้นไม่ใช่สิ่งที่มันจะแตะต้องได้